สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนเช่นเคย แววกับน้ำนะจ้าในช่องตั้งวงกัน Channel มื้อนี้กะสิมามากินตำบักหุ่งแล้วก็มีข้าวปุ้นด้วยจ้าแล้วก็มีอย่างนะส้มผัก
ส้มส้มผักส้มหอม
ส้มหอมนะจ้าแล้วก็มีอันนี้ของห้องซุป
ซุปบักมี่
ซุปบักมี่ แล้วก็แจ่วปลาร้าจ้า แล้วก็มีผักแก้มมื้อนี้ก็มีผักชี ผักชีด้วยจ้า แล้วก็ ใบโหระพา
สะระแหน่
<laughs> สาระแหน่ด้วยจ้าขอโทษขออภัยร้านนี้ใบอย่างนะ
ผักติ้ว
ผักติ้วนะ
อันนี้ผักแพรวพี่น้อง
ผักแพรวแล้วก็มีหลายด้วยจ้ามื้อนี้ผักหลาย
นะ
เอาเขากล้องบ่เบิด
เนี่ย
มาจ้ามาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้ก็มีข้าวเหนียวด้วยจ้าข้าวเหนียว คนละอันห่อ
กับข้าวก็หมู่เอามาฝากพี่น้องบ่ได้ซื้อเองเฮ็ดเองแต่ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น
อืมเจ้าปลาร้าแซ่บๆพี่น้อง หอมหอม ปลาแดก ขออนุญาตใส่มือเด้อ
อืมสิสีกบ่
ปลาแดก อืมอู้บ่ได้กินโดนแล้วนี่ปลาร้าอันแบบมิโตเนาะ
แบบอืม ลองสีกเบิ่งดูล่ะ
ครับ ส่วนมากจะเห็นแต่อันปลาร้าสับแม่พี่น้อง ที่เขาสับละเอียดเนาะ
อืมสำเร็จรูปอืม
หากินยากเนี่ย
อืม
อืม
มันจะแซ่บนะ
สีปลาร้า
โอ้มันว่าเป็นหยังวะ
ชอบ ให้ร้องร้องร้อง
อืม สีกันนะสีก็เป็น
หัดไว้หัดไว้ แซ่บ กับข้าวเหนียว
อืม
อืม โอ้มันนี่มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องบ่ได้กินโดนนะพวกส้มผักส้มหอมเนาะ
อืม
เอาวะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ
อืม ก้าง
<laughs>
อืม ก้างยำได้อยู่
อืมปลาหน่อยปลาตัวน้อย
ยำง่ายยำง่ายแม่น โอ้นัวแฮง
อืม
อืมมีคนกินบ่เนาะแต่บักหุ่งมัน จะมาจำเจียวบ่คลิปบ่ นี่พี่น้องส้ม ส้มผัก
อืมครับ
หอมหอมอืม อืม แซ่บกับข้าวมื้อนี้แซ่บคัก
แม่น
มันเป็นแนวบ้านๆ
แม่น โดนนะยังบ่ได้กินแบบนี้
ต้องขอบคุณหมู่
แม่น
หลายๆ
ต้องขอบคุณหมู่หลายบองซัน <laughs> บ่ได้กินของแซ่บเลยนี่
บ่ค่อยเห็นเนาะ
อืม
รสชาติถูกปากพี่น้อง
แม่น ปลาร้านี่ถึกปากแห้งๆ ซุปบักมี่ก็แซ่บเนี่ย
หิวข้าวคักพี่น้องมื้อนี้เนาะไปปั่นจักรยานกันมา
ไปปั่นจักรยานกันมาได้คนละอันสี่รอบพี่น้องเมื่อยเมื่อย นี่มากินข้าวกินข้าวแซ่บขนาดทั้งเมื่อยทั้งแซ่บ กับข้าวแซ่บแฮง ผู้ใดอันมักกินแจ่วปลาร้านี่ ถูก ถูกใจขนาด
อืมตำหุ่งบ่จับเลยพี่น้องบัดนี้ ใส่เจียวเลยบัดนี้
อืม ปลาร้า เห็นบ่พี่น้องถูใหญ่ๆเลย อืม สิบ่ได้ไปขอสูตรเลาบ่น้อ แจ่วแซ่บปานนี้เนาะ
แม่น แล้วเพิ่น วันนี้เพิ่นบ่ค่อยใส่ผงชูรสกับ กับน้ำปลา
บ่บ่คาวเดะเพิ่นเฮ็ดบ่คาวหอมหอม หอมเครื่อง
แม่นบัดนี้คนเอาให้บ่ค่อยใส่ผงชูรสกับน้ำปลาพี่น้องแต่ว่า อืมมักคักผงชูรส เนี่ยมันแซ่บเนาะบัดนี้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยคือเขาว่าเลย
ส้มผักกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเดะ
อืมเอาสิพันตำบักหุ่ง
อืม
นี่พี่น้องกินสิแซ่บคัก
ตำบักหุ่งมื้อนี้เป็นจั่งใด นัวลึก
เนาะเราก็ว่าใส่ผงชูรสหลายแฮง
แม่น
ผู้ตำอะเสือส้มแล้วพี่น้อง มักคักผงชูรส หมดบ่ได้เด้ฝากไปซื้อ ประสั่นอยู่บ่ได้
มื้อนี้บ่กินดอกข้าวกินกับเล่นเนี่ย <laughs> แซ่บแฮงครับ เริ่มเผ็ดแล้วเด้นี่
โอ้เป็นยังไงพริกเต็มอยู่
ตำบักหุ่งนี่ใส่กับพริกแห้งพริกแห้ง <laughs> ขอโทษเด้อเว้าผิด <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆนะ ตำบักหุ่งใส่กับพริกแห้ง แซ่บๆเด้มันหอมเนาะ
แม่น
แม่น พริกแห้งผสมพริกสดแน่ กลิ่นจะออกหอมๆดอกแล้วมันก็เผ็ดแห้ง
เป็นแห้งแต่ว่ากระสู เป็นกระสูมันหลาย ปูปลาปลาแดก เจ้าปลาแดกนี่ก็บักพริกพี่น้อง
ข้าวเหนียวเบิดแล้วก็ข้าวเจ้าต่อบัดนี้
แม่พี่น้องเขาเหนียวไว้ละซื้อมาหน่อยโพด
ขอตัวจะข้าวด้วยพี่น้องเผ็ดแห้งบ่ไหวละ
เฮ็ดให้กินเผ็ดว่ากินบ่ได้ อยู่คนเดียวไปซะก่อน
กลับมาและเด้อพี่น้องเผ็ดแฮงบ่ไหว อยากตำบ่เผ็ดอยู่แต่ว่า บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเลย แต่เผ็ดกัน <laughs> ทรมานเจ้าของอีกแล้ว
อืม
เนี่ย
จม
ก็บอกว่ามันเปรี้ยวเนาะ
ผมก็คิดว่าสิสมบัตินี้ อืม แซ่บแซ่บ
แม่นมีแต่แนวแซ่บ
ผู้ใดบ่ทันกินข้าวมากินนำกันเด้อพี่น้อง กินหลายคนมันม่วน กินผู้เดียวมันเหงา
ๆมาซุมกัน มาซุมมานั่งกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
กินเสร็จก็พูดคุย
แม่นแล้ว
เว้าเล่นกัน นี่พี่น้องเยอะ วิธีการกินผักเกษตร
ผมว่าสลัด
อืม
สลัดกะอ่อนอ่อนพี่น้อง อ่อนแฮง อืม สลัดขมขนาด
ออมคงบอก
อืมยอดอ่อนมังขม สลัดอ่อนนี่เอ้ยบ่แม่นสลัดขมนี่ส่วนมากอันเขาว่าอีหยังนะ
อืม
รสน้ำมันหน่อย
อ๋อ
อืม
ผักแพรวพี่น้องต้องกินกับไข่ห่างห้าง ยำเข้าไปโอ้โหรู้เรื่องเลย
แซ่บ
อืม เหมือนเขียว อืม ปกติจะเป็นหอมหอมสดนี่บ่กินเนี่ยพี่น้อง จะไปส่งกินอยู่
มันหืนแม่นบ่ฮ้อนสุด
เนี่ยเนี่ยกินบ่ได้
อืม ปลาร้าแซ่บแฮง
ข้าวเหนียวกับมดเนาะก็จำบ่ได้
อืมสีกปลาแดกกินเนี่ย
นัวลึกบัดนี้
มักเนาะ
เค็มจวย
ปลาร้าบ่ตาย
ปลาร้ากระเด็นพี่น้อง มันมาอยู่มันบ่ตาย มันยังมีชีวิตมันดิ้นหนี
เดี๋ยว
เอาช้อนตักกันเลยมั้ง ตักกินกับข้าวเจ้าไปเลย
อืม แซ่บแฮง
เจ้าปลาแดกใส่บักกอกน้ำที่พี่น้อง บ่คิดว่าสิเข้ากันแบบนี้
แล้วแต่คนเฮ็ดเป็นเนาะ
น้องน้ำกินดูเลยเด้อพี่น้องเผ็ด
นี่เผ็ดแห้งพี่น้อง แต่ว่าตำบักหุ่งก็สิเบิดแล้วเด้ แต่ที่แน่ๆก็คือผักแก้มเนี่ยเบิดก่อน
อืม
ส้มผักนี่เบิดนี่
แจ่ว แจ่วหมดก่อน กินไปกินมาก็ แสบปาก
เนาะ แซ่บแซ่บนี่ตำบักหุ่ง
ผักอิหยังมาส่งเลย
เออแก้เผ็ด แก้เผ็ดอย่างดีเนาะ
เสือเริ่มตึงแล้วพี่น้อง ท้องเริ่มไข่อิ่ม บ่ได้อิ่มข้าวอิ่มน้ำ
ผักก็มีแต่ผักแนวเผ็ดๆเนาะ
หึ
นี่
นี่ยังผิดเป็น
นี่ผักนี่เผ็ดนี่ บางคนก็กินบ่ได้เพราะว่ามันหึงมันบ่
มันบ่แซ่บมันคือ อืม คือยาสีฟันพี่น้อง
แล้วแต่คนมักมั้ง ตอนนี้รู้สึกว่าอัน ในปากเนี่ย มีแต่รสชาติความเผ็ด บักหุ่งกับเผ็ด ผักกับเผ็ด
มีแต่น้ำแล้วบ่เผ็ดพี่น้องว่างอยู่นี่
ตำบักหุ่งกับตำแข็งจักหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่ามันแซ่บเด้ ผงชูรส ผงชูรส
หันยานบ่แซ่บ ผงชูรสช่วยได้
อืม
เพราะว่าใส่หลายอีหลี ใส่หลายบ่ดีพี่น้อง บ่ดีต่อร่างกาย
ที่อ่อนกินผักเกษตรเนาะ
เอาเปรกมันไหม
บ่ที่อ่อนไหมกินแบบอืมเป็นตาแซ่บแฮง
กินแล้วปากหอม เอออย่าแลนอย่างนี้มาล่ะ
ถ้วยบ่ตายดิ
สวยบ่มีชีวิตจ้ะ
เอามันแลนเนาะถ้วยบ่ตาย
อืม อืมค่ะ เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง ท้องไข่ สิได้ ขอตัวลาไปก่อนละพี่น้อง ผู้ใด มีคำแนะนำติชมเมนมาได้เด้อจ้ะ พร้อมรับฟังเสมอ
คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าถ้ากินบ่สุภาพหรือว่าบ่เรียบร้อย เฮ็ดอีหยังอันบ่ดีหรือว่าบ่ม่วนเนาะน้องสองคนก็ขอโทษขออภัยแล้วก็ ก็ มันก็เบิดแล้วแหละพี่น้อง มันก็เหลือแต่ข้าวปุ้นเนาะเพราะว่าทางนี้บ่ไหวแล้วเผ็ดแฮง ก็ ถ้าเกิดมีหยังติชมแม่นบ่
อืม
ติชมหรือว่า อยากแนะนำอิหยังก็ อ่าคอมเมนต์ได้เด้อจ้าหรือว่าจะแบบบอกว่าอยากให้เฮาพากินหยังแซ่บๆจังซี้ก็ ทักมาได้จ้าคอมเมนต์เออ ขอโทษด้วยจ้าที่เว้าผิดแล้วก็เฮาสองคนก็ลาตู่ไปก่อนเด้อจ้าฝากติดตามคลิปของเฮาฝากกดไลค์กด Subscribe แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ